ใส่น้ำมันจะลุกถึงเถอะ
มันต่างระดับเนาะมันยาวไม่ได้แล้วค่ะ เอาระดับนี้จ้ะ
เนี่ยสามเหลี่ยมก่อนไหม
โยมไม่กิน หาเนี่ยมาหุ้มไหม
ย่ำไปโพกของไม่ปิด
โอ้
เอาเรากินบ่
เนาะโอ้จะติดตอนนี้กำลังอันนั้นเนาะ
ดีเลยนะ
กินไปได้เนาะลืม เออบ่ต้อง
มันไม่ได้พูดแล้วอยู่หันก็ได้เขาใจโจนะ
ฮะ
ไม่ได้พูดเขาใจโจกับยายคำใส
เป็นยัง
ไม่ได้พูด ก็เห่า
โอ้จำได้ตำเจียวอะไรยะ
พอ
เออ
พออีก
ขายกับข้าว
เห็ดกระพักไว้เลยเลยนี่นะ เห็ดกระพักไว้เลยนี่นะ
เนี่ยเขาเห็นอะไรนั่นนี่
มีได้อันไว้ไฟได้โพยืมอยู่บ่
ไม่ต่ำนะ
มี
ก็ยังได้ไว้อยู่บ่ซะ
อินเทอร์เน็ตมี อันนี้อันนั้นมัน เน็ตนะได้อยู่
เมื่อคืนนี้เจ้าเอามาในไหลเมื่อคืนลืมเลย
หืม
เมื่อคืนนี้เจ้าเห็นไหลอยู่ก็ทำไม่ได้เอามาแล้ว
ขึ้นไหล
ลืมเลย เขาซุ่มมันกรรมการเขาเลย
ไม่ได้
เนี่ยตันมันเป็นกระพักอันนี้นี่
เป็นข้าวเดียว
มาทั้งพี่ไปยัง
เราได้
มาทั้งพี่
เขาตอบ
กระพักมาทั้งพี่
ว่า
มาทั้งพี่ ไปเข้าทั้งพี่เออ
มาดูนิกกี้
นั่นละ เออ
เนื้อตันไว้เบิดนี่แล้ว
แม่น ฮะ
ตันไว้เบิดนี่แล้ว
ตันระเบิดบ่
เออ บนล่างถ้วยมันจะบ่ไหลออก
แล้วแต่
ตันไปเลยนี่
เอาบ่เบะ
หืม
ตันแบบนี้หรือบ่
จำทียัง
ตันที่ยัง
ตันให้มันเป็นกระพักกับล่างถ้วย
เพื่อใส่น้ำไหลลงนี่นะ
เออ
น้ำตามที่กวาดลงพี่เพื่อเนาะทำสะอาด
อืม
บ่ตันบ่ตัน
มันก็ลงคือเก่า มันก็เป็นกระพักกระกวาดลงมาแบบคือเก่า บ่ให้ตัวนี้ไหลย้อน
อืม
ตันแบบนี้บ่ให้ตัวนี้ไหลย้อน มันก็ไหลตรงนี้คือเก่า
มันก็ยังจะสูงได้ทางคุณ
ทำได้
ทางคุณแล้ว
เฮ็ดเลย
มันมีจะต่ำได้มันจะสูง
เออคือตามมันแก่ แต่มันสูงเท่าที่เอาไว้
อืมสูงนะ
เพิ่นเอาอยู่บ่เจ้าของเพิ่น
เออบอกก็จะเราค่อยมักแบบนี้ ใครเห็ดมักแบบนี้เนาะ
เอาแบบนี้บ่
จะเจ็ดไปได้ให้ค่อย
ฮะ
ขั้นเป็นข้องอันนี้ล่ะ
กั้นอันนี้แล้วก็
บ่แล้ว
ตัวนี้ก็ให้มันต่ำลงเลย
บ่ได้ขั้นแล้วมันล้างถ้วยยากได้
ปล่อยรถปล่อยรถเอาออกเอาออก
เลี้ยวบ่ยากก็ล้างอยู่นี่มันก็บ่ขึ้นนี่นะ
บ่มันบ่ได้
เอาออกกันเอา
เห็นได้
บ่ได้
เราบ่มัก
อย่าให้
เออ
เราบ่มัก
มันล้วง
บ่ได้บ่ได้เออปล่อยนั้นละ
เราบ่มัก
เออเฮ็ดอันคอกให้มันไหลลงหันละเออ
เห็ดมันสูงแน่
เออนั่นละ
นี่เด้ทีนี้ก็ไหลฟาดเลยนี่
แล้วมันไหลแล้วมันจะไปเพ่ง
เออนั่นละ แล้วบ่อนทางพุ่นก็ให้มันสูงทางบ่อทางเจนะมันสูงให้มันไหลขึ้นไป
เห็ดมันไหลย้อนเพราะว่า
นั่นละ เออ นะ ไอ้มันสูงทั้งขอบนั่นแหละมันหักไหลกลับมาหาเองดอก เออมันไหลทางพุ่นละมันไหลเข้าไปมันกวาดนะ แคมใจว่าตัวสิตีออกอันน่ะ ตัวก็บ่ตีออกซะแหละ ตีอันนั้นไม่ตีเออ
ว่าข้างมันนานแล้วเอาไว้เห็นยัง
เอาไว้นี่ละ
เอาไว้ให้หยัง
ฮะ
เอาไว้ยังจะเอาไว้
เอาไว้ให้หยังตีเลย
เอาออกบ่นี่
เออออกแล้ว
เอาออกแล้วแหละ
คันว่านั่นก็ออกกันแล้วคันบ่ขันแล้วก็บ่เป็นบ่ล้างถ้วย
โอ้ บ่เป็นหยังเพราะว่าน้ำมันไหลมาจากอันนั้นมันไหลลงหันเลย มันจังไหลง่าย เยี่ยมเลยล่ะ
เดี๋ยวไว้เห็นยังเนาะ
ข้างเดียวนี่เนาะ
เด้อไว้ข้างเดียวนั่นละ มันจังเวลาน้ำมาน้ำมันจังสลบลงหันเลย นะคะ
โอ้ไม่ก็